ดราม่าสนั่นจอ ชาวเน็ตเขมร บุกเคลม ใจขังเจ้า อ้างสิทธิ์ทุกอย่างเป็นของเรา เกิดเป็นประเด็นร้อนแรงในโลกออนไลน์ เมื่อกลุ่มชาวเน็ตกัมพูชา เข้าไปแสดงความคิดเห็นในเพจ Facebook ของช่อง 3 ซึ่งนำเสนอเรื่องราวของละครฟอร์มยักษ์ เรื่องใจขังเจ้า ที่กลุ่มชาวเน็ตดังกล่าวได้ออกมาอ้างสิทธิ์ว่าชุดเครื่องแต่งกายและองค์ประกอบต่างๆ ที่ปรากฏในละครนั้นเป็นของกัมพูชา เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหลังจากที่เพจ CH3 Thailand ได้โปรโมทละครเรื่องใจขังเจ้าที่นำแสดงโดยณเดชน์ คุกิมิยะ ซึ่งเพิ่งออกอากาศตอนแรกไปเมื่อไม่นานมานี้ งานนี้ทำเอาชาวเน็ตไทยอยู่ไม่สุข ต่างพากันเข้าไปตอบโต้ จนเกิดการถกเถียงกันอย่างดุเดือดในโลกโซเชียล นอกจากนี้ยังมีการตั้งคำถามถึงประเด็นที่ว่าก่อนหน้านี้มีข่าวว่าผู้นำกัมพูชาอย่างสมเด็จฮุนเซน สั่งห้ามดูละครไทย แต่กลับมีปรากฏการณ์ที่คนกัมพูชาเข้ามาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับละครไทย ประเด็นดราม่ายังไม่จบแค่นั้น มีการหยิบยกภาพเปรียบเทียบพัฒนาการเครื่องแต่งกาย โดยอ้างว่าเครื่องแต่งกายในละครสุดฮิตอย่างบุพเพสันนิวาสก็มีที่มาจากกัมพูชาเช่นเดียวกัน ไม่เพียงแค่เสื้อผ้าอาภรณ์ แต่ยังมีการอ้างสิทธิ์ไปถึงลายสักที่ปรากฏบนตัวละครในเรื่องใจขังเจ้า รวมไปถึงความเชื่อเรื่องคุณไสยเขมรอีกด้วย จบกันไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดติดตามและเป็นกำลังใจ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ